สวัสดีค่ะพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแจ้งข่าวเกี่ยวกับไอเทมที่มาใหม่นั่นเองนะคะ จากข่าวนะคะมีไอเทมฟรี ห้า ชิ้นนะคะ จากงาน Candy Crush Fashion Closet นั่นเองนะคะ เมื่ออีเวนต์ครั้งที่แล้วน้องๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นอยู่นะคะ ไอเทมชิ้นแรกนะคะก็คือกระเป๋าคุกกี้นั่นเองนะทุกคนดูดิ มีสัญลักษณ์ของแบบนี้อยู่ด้วยนะคะทุกคนเป็นไง สวยนะคะ และชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ มีลายเป็นรูปโครงกระดูกนะคะ มีแนวโน้มว่าจะมาช่วงฮาโลวีนหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้นะเห็นชัดเลยนะ อันนี้เป็นถุงเท้านะคะที่ฮาโลวีนน่าจะมาต้อนรับช่วงฮาโลวีนแน่ๆเลยนะคะ และอันนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่กิฟต์นะคะ อันนี้เป็นที่ตกแต่งหน้านะคะ คล้ายๆว่า glitter นะคะ ที่แปะตรงแก้มนั่นเอง เดี๋ยวลองมาใส่กันดูดีกว่านะคะ และนี่นะคะก็คือของ ห้า ชิ้นนะคะ ที่เราเอามาลองใส่กันดูนะคะ ได้แก่ผมนะคะ glitter ที่แปะหน้านะคะ เป็นเสื้อ แล้วก็กระเป๋าคุกกี้ แล้วก็ถุงเท้านั่นเอง อันนี้เป็นทรงผมนะคะ ทรงผมก็จะมีเครื่องประดับที่ห้อยมาด้วยนะคะ glitter นี่ก็แปะตรงใต้ตานะคะ หรือว่าตรงแก้มนั่นเอง แล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อเป็นรูปโครงกระดูกแบบนี้เลย แล้วก็กระเป๋าคุกกี้อันนี้นะคะ แล้วก็ถุงเท้ารายการพวกนี้นะคะเพิ่งอัปเดตมานะคะ ซึ่งข่าวจากแมป Candy Crush Fashion Closet นะคะ ก็เคยเอามา spoil กันบ้างไว้แล้วนะคะ ทั้งแบบทั้งไอเทมฟรีนะคะ อันนี้เป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่ง spoil เข้ามาเลยนะคะ ต้องมารอดูว่างานจะเริ่มมาให้เราเล่นเมื่อไหร่นะคะ แล้วของชิ้นไหนที่เราจะได้รับฟรีบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ต้องมีของที่ได้รับฟรีอยู่แล้ว น้องๆล่ะชอบชิ้นไหนกันคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า